Gloria A100 Topsolid Spruce สวยมาก อันนี้โชว์ลายไม้นะครับผมข้างหลังจะเป็นมะฮอกกานี นี่ สีนี้ไม่ค่อยมีมานะครับผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้แหละก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเล่น สวยลูกบิดเหล็กตัน เคลือบด้านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อน โอ้ตัวนี้โทนเสียงออกใสๆนะครับผมแล้วก็ เล่นชัดเจนดีเสียงมันออกชัดเจนดีคอเล็กไม่คอเล็กด้วยนะตัวนี้คอไม่ใหญ่คอเล็กมาก แล้วก็ touching ต่ำ เล่นง่าย touching ต่ำมากตัวนี้ เล่นแบบสบายมือได้เลย สำหรับคนตัวเล็กๆนะ หาตัวนี้เล่นตัวนี้น่าจะกำลังดีจริงๆตัวนี้มันเป็นไซส์41นะเท่าที่ดู แต่ว่ารูปทรงเนี้ยมันค่อนข้างจะ เล็กนิดนึง สวยเดี๋ยวฟังเสียง strum กันก่อน ท่านใดที่ชอบแบบเอาไว้แบบตีคอร์ด strum เล่นกันในวงเล่าอ่ะ ตัวนี้ได้ คุ้มเลยเสียงใช้ได้เลย แจ๋ว เอาไว้ strum ก็ได้เอาไว้โซโล่ก็ได้ตัวนี้ได้หมดเลยงานใช้ได้ตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้านะครับผมเป็น Topsolid ด้วยตัวนี้ให้ 2,200 แบ่งๆเป็นราคาที่แบ่งปันกันเล่นเอาไปไว้ใช้งานได้ราคาแบบ ทุกคนควักตังค์ซื้อได้ราคาไม่แพงเวอร์จนเกินไปแล้วก็อีกอย่างมันได้หน้าไม้แท้ด้วยเสียงใช้ได้ตัวนี้ แจ๋วเลย เราจะซ้ำคอร์ดก็ได้ เวลาเล่น picking ก็ได้หมดเลย เพราะว่าตัวนี้คอมันเล็ก เวลาเล่นนะมันจะเข้ามือดี โอ้แจ๋ว ท่านใดที่ชอบแบบกีตาร์เสียงใสๆนะ ตัวนี้ได้เลยครับ โอเค 2,200 นะครับผม พร้อมกระเป๋าของแถมครบเซ็ต ตัวนี้ใช้ได้เลยเป็น Topsolid ด้วย งานถือว่า เยี่ยม